ฝึกอ่านสระอิ โดยมีตัววอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ อ่านตามครูนะคะ กออิวอกิว กออิวอกิว จออิวอจิว จออิวอจิว ดออิวอดิว ดออิวอดิว ตออิวอติว ตออิวอติว บออิวอบิว บออิวอบิว ปออิวอปิว ปออิวอปิว ออิวออิว ออิวออิว ขออิวอขิว ขออิวอขิว ฉออิวอฉิว ฉออิวอฉิว ถออิวอถิว ถออิวอถิว ผออิวอผิว ผออิวอผิว ฝออิวอฟิว ฝออิวอฟิว สออิวอสิว สออิวอสิว หออิวอหิว หออิวอหิว คออิวอคิว คออิวอคิว งออิวองิว งออิวองิว ชออิวอชิว ชออิวอชิว ซออิวอซิว ซออิวอซิว ทออิวอทิว ทออิวอทิว นออิวอนิว นออิวอนิว พออิวอพิว พออิวอพิว ฟออิวอฟิว ฟออิวอฟิว มออิวอมิว มออิวอมิว ยออิวอยิว ยออิวอยิว รออิวอริว รออิวอริว ลออิวอลิว ลออิวอลิว วออิวอวิว วออิวอวิว ฮออิวอฮิว ฮออิวอฮิว ต่อไปฝึกอ่านเป็นคำนะคะ อ่านตามครูนะคะ กิว กิว จิว จิว ดิว ดิว ติว ติว บิว บิว ปิว ปิว อิว อิว ขิว ขิว ฉิว ฉิว ถิว ถิว ผิว ผิว ฟิว ฟิว สิว สิว หิว หิว คิว คิว งิว งิว ชิว ชิว ซิว ซิว ทิว ทิว นิว นิว พิว พิว ฟิว ฟิว มิว มิว ยิว ยิว ริว ริว ลิว ลิว วิว วิว ฮิว ฮิว